สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ นักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมเป็นต่อตั้งแต่เกิดนะครับ เราจะมา เช็คหุ้นของโรงไฟฟ้านะครับ เนื่องจากว่าในวีคที่แล้วเราเห็นสัญญาณเด่น ในกลุ่มของโรงไฟฟ้านะครับ เรามาเช็คกันว่า ช่วงนี้นะครับใกล้ เอ็กซ์ ดี หรือว่า จะปันผล แล้วมีกี่ตัวแล้วก็อนาคตจะมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดู ในกลุ่มของโรงไฟฟ้านะครับ เริ่มต้นที่ ราชนะครับ นี่ก็คือปันผล หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ปันวันที่สองเพิ่งปันไปแล้วนะครับ บี ซี พี จี นะครับ ปันไปแล้ว จี พี เอส ซี ปันไปแล้วนะครับ กราฟ egco ปันไปแล้วนะครับ ACE ปันไปแล้ว BGRIM นะครับ ปันไปแล้ว ea ปันแล้วนะครับ tpipp ปันไปแล้ว อ่า คราวนี้เรามาดูกลุ่มที่เหลือนะครับ ตัวที่ยังไม่ได้ปันเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจอีกส่วนหนึ่งพอสมควรนะครับ ก็คือมี บี พี พี นะครับ เราจะเห็นได้จากสัญญาณจากวีคที่แล้วที่วิ่งขึ้นมาเยอะนะฮะ มีการปันอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ โดยจะปันวันที่ เก้า เมษายนนะครับ โดยจะขึ้นเครื่องหมายนะครับ เอ็กซ์ ดี ที่ เก้า เมษายน ราคาอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดสาม สิบเก้าจุดห้า นะครับ อยู่ตรงนี้ ปันผลก็อยู่ประมาณ บี พี พี อยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ วาอัพ นะครับ ปันวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ วาอัพ น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เพราะปันเยอะ ckp นะครับ ก็จะปันวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ แต่ปันไม่เยอะเท่าไหร่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะ การกุลนะครับ ราคาดีดมาค่อนข้างแรง อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ แต่ปันผลเยอะพอสมควรนะครับ อยู่ที่ หกจุดสี่ห้า ที่ หก พฤษภานะครับ ซูเปอร์นะครับ ปันผลประมาณเล็กน้อยมากนะครับ ไม่พูดถึงละกันนะครับ เอส เอส พี นะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ เนื่องจากอาจจะเป็นหุ้นโกลด์นะครับ ไม่แน่ สองตัวนี้อาจจะวิ่งแรงก็ได้เนาะ อืม เรามาดูกราฟความน่าสนใจของ หุ้นเหล่านี้นะครับ ว่าตัวไหนยังน่าสนใจอยู่บ้างนะครับ ครับผมก็จากที่ไล่ดูกราฟนะครับ ก็เดี๋ยวบอกเฉพาะตัวที่ ไม่น่าสนใจแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมว่ากราฟแต่ละตัวเนี่ยเพิ่งขึ้นมาเลยนะครับ ตัวที่ ต้องรอย่อนะครับ เรายังไม่ค่อยน่าสนใจหรือช้าเนี่ยครับ ก็จะมี ลาดนะครับ egco นะครับ tpipp ครับ ckp ครับต้องรอย่อ กันกุลครับรอย่อ ซูเปอร์ครับอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็คิดว่าน่าจะสะสมลงทุนได้นะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ